สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงพิมพ์พระประธานในโบสถ์นะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ นครปฐมนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นของหลวงพ่ออวยพรนะครับ ท่านเป็นผู้จัดสร้างขึ้นมานะครับ ปี 2559 นะฮะ เป็นพระผงนะครับ เห็นไหมครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณนะครับ หลวงพ่ออวยพรท่านก็เป็นเกจิดังนะครับ แห่งนครปฐมนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นพระประธานนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ พระประธานในโบสถ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขียนเป็นมีคำว่าพระพุทธศรีทักษิณนานุสรณ์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ ถ้าผมสะกดผิดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาลงกล้องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ชมเนื้อหารายละเอียดนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่พระประธานท่านก็ชัดเจนนะครับ คมชัดนะฮะ เห็นไหมครับ นี่หลวงพ่ออวยพรท่านก็เป็นเกจิดังนะครับ แห่งนครปฐมนะฮะ วัตถุมงคลของท่านก็ มีมากมายนะครับ มีมากมายให้สะสมนะฮะ ท่านก็ออกวัตถุมงคลมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ สำหรับ องค์นี้ที่อยู่ในมือผมนะฮะ ผมได้ไป วัดดอนยายหอมนะฮะ ทางวัดท่านก็แจกมานะครับ ผมก็เลยเอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ แต่ผมไปมาเมื่อปี 62 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็นปี 6162 นะครับ นี่ครับ สวยงามครับสำหรับด้านหน้านะฮะ นี่เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ก็จะมีคำว่า พระประธานในโบสถ์นะครับ เห็นไหมครับ วัดดอนยายหอมนะครับ ด้านหลังก็จะมีด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าหลวงพ่ออวยพรนะครับ ก็ฉายาท่านนะครับ ปี 2559 นะครับ ก็จะมียันของท่านนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น แบบตัวหนังสือแบบลึกลงไปนะครับ ลึกลงไปนะครับ ไม่ได้นูนขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีคำว่าหลวงพ่ออวยพรนะครับ ก็ฉายาท่านนะฮะ ทิติยาโนนะฮะ ถ้าสะกดผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ 2559 นะครับ ไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ดูยันท่านนะครับ ก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของทางวัดดอนยายหอมเลยนะครับ นี่ตรงกลางก็จะเป็นยันนะทรหดนะฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้รับรู้กันไปนะครับ ด้านบนมีคำว่าพระประธานในโบสถ์นะฮะ วัดดอนยายหอมนะครับ นี่ฮะ ยันนะทรหดนะฮะ ก็จะเป็นยันของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมท่านก็จะเป็นลูกศิษย์ สืบทอดกันมานะครับ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อแช่ม แล้วก็ หลวงพ่อ อวยพรนะครับ นี่ปัจจุบันนะครับ ผมนี่ก็ได้การ์ดท่านมานะฮะ นี่ก็จะเป็นการ์ดของท่านนะฮะ นี่เห็นไหมครับนี่หลวงพ่ออวยพรท่านก็นั่งคู่กับพัดยศของท่านเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดอย่างนี้มานะคู่กับพระนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้มีคำว่ารวยเฮงรวยนะลาภผลภูลวีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนี่นะทรหดนะฮะ นี่เป็นยันของหลวงพ่ออวยพรนะฮะ หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม